หมดแล้ว ไหลแล้วไหลแล้ว อืม
เขาจนมาขายอยู่ข้างหน้าแล้ว
เดี๋ยวคุยกับตำรวจกัน อ่าเลื่อนนามาเลื่อนนามา สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้ไอ้รุ่น
เอานี่เขตรับผิดชอบเขตรับผิดชอบให้
ไอ้เจ็บรุ่นเจ็ดสิบ
โอ้สวัสดีครับผมเจ
สวัสดีครับผม
ผมนอเจ็ดสี่ครับ
เจ็ดสิบสี่เออไอ้ลุงมงคลรู้จักวะ
สวัสดีไอ้สิทธิ ครับครับ
ลุงมงคล
อ่า
บักยักมันอยู่กองปราบด้วยไล่ไล่หาไอ้มันเขาเอิ้นหยังก็
อ๋อ ครับพี่
สามแปดเจ้าหอ
ครับ
สองเก้า
ไอ้รุ่นเดียวกันเดี๋ยวน้ำ
โอ้สวัสดีครับ
ลาลาลา
ครับ
บุญยัง
ไอ้บ่มีหยังหลายไอ้ฝากน้ำไป
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมรับสายก่อนครับหน่อยพี่น้องเพราะว่า
มันมันไปได้บ่วะ
ฮัลโหลครับ
รับของแม่ถ่ายยืดท้ายรถด้วย
อ่าครับสวัสดีครับ
โซ่โซ่
ถ่ายท้ายรถแป๊บนึง
ตากล้องขอบคุณครับ
อ่ามีอะไรฮะ
เดี๋ยวสินำไปฮอดน้องพ้นนะ เดี๋ยวจะนำ
ร่วมร่วมอะไรนะฮะ
แม่พี่น้องเก็บต้องครับฝากของกับจอนนี่เด้อ เจ้าบ่ใส่นั่นนั่น
ร่วมกับใครครับ อะไรนะฮะ อ่าได้ได้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยติดต่อพี่มาอีกทีนะเดี๋ยวพี่คุยเรื่องเส้นทางกันนะพี่หลงทางอยู่โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะนำไปถึงเมืองพล
ครับครับโทรติดต่อพี่เรื่อยๆเป็นระยะแล้วกันนะ
เออ เออ
อ่าพี่คือตอนนี้มี เอฟ ซี ผมพันถ่ายอยู่ปตทหนองสองห้อง
เดี๋ยวพี่พาไป
อ่าก็ฮอไปฮอ
พี่นำถึงเมืองพลสี่สิบโล
อ่าอ่า
จากนี้ไปสี่สิบโลเราออกนอกเขตเดี๋ยวพี่รับผิดชอบเอง
โอ้สุดยอดเลยเดี๋ยวหมายถึงว่าเขาสิไปหนองสองห้องเราไปใส่ต่อกันเนาะพี่
พี่จะนำไป ไปเมืองพล
เมืองพ้น
ครับ
บ่บ่ผมสิว่าเขาเมืองพ้นเหรอวะที่นี่เขาสิเขาไปทางผมสิว่า
ถ้าเธอไปทางบัวไงบัวไล่เนี่ยก็จะไปทางพุ่น
แมน
มันที่ตรงไปต้องอ้อมไปสองห้องกลับเอาของกลับมาถ้าจะเอาบ่
ขบอทีมงานผมไปเอาของอยู่
สองห้อง
เมืองพ้นแล้ว
ต้องไปเมืองพ้น
บ่แมนหมายถึง
ต้องไปเขาสองห้องนี่เนี่ย
เขาสิเขาสองสองห้องก่อนเออสองห้อง
ถูกต้อง ครับผม
แล้วออกจากสองห้องก็สิเขาสีดา บัวใหญ่
บอกว่า แมนเขาไปสองห้องปุ๊บเลี้ยวซ้าย
อ่า
ไปสีดาไปบัวไล่ไปไปบัวไล่ไปละ
แมน
โอเคว่าเป็นอย่างเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวไปจัดการให้
โอเคไอ้ไปไป
เอาเอาเอาน้ำเนาะไอ้บ่มีอย่างไร
ครับ เลื่อนเลื่อนเลื่อนรถมาเลยเลื่อนรถมาเลย
ไอ้ไอ้ไอ้ฝากน้ำเด้อราคามันหน่อยแต่ว่าน้ำน้ำน้ำใจไอ้หลายเด้อไอ้เห็นเออ
โอ้ยหัวใจยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ไอ้ น้ำใจจากพี่ไอ้ไส้ตำรวจเฮานะครับเนาะ
เออเออผู้กองฉลองบอกนะเออ
โอ้ มาตรฐาน
รุ่นพี่สี่ปีอยู่
โอเคครับอ่าสุดยอดเลยไอ้
เออ มามามาไอ้มีน้ำใจมาฝากเห็น
ครับ
เอฟ ซี เราไอ้ไอ้ไอ้ดีใจ
ครับครับครับ
พุ่มกลับเราบ่ได้มาเราประชุมอยู่
ครับครับ
เรามาท่าน
ไปงั้นเดี๋ยวไอ้
เดี๋ยวเอาเอาขึ้นให้มันแล้วก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปถ้อยกันอยู่ปตทน้องสองห้องก็ได้สองห้องก็ได้พี่ปตทอำเภออะไรกัน
เอาข้าท่านไอ้หันหน้าให้ผู้หมวดแล้วนะหมู่เราเป็นผู้กำกับอยู่ไทยสงฆ์
อ่า อ่าครับ
เราข้าประชุมเรามาพอท่าน
ครับครับครับไอ้
เราบอกว่าเราบอกว่า ฝากจอนนี่ไปเฮ็ดบุญ เรามาพอท่านนะ จอนนี่ก็ฟ้าโพด น้องไส้
ครับเดี๋ยวพี่สุดยอดครับ
ครับโชคดีโชคดีเจนี่
สวัสดีเข้าไปถ้อยกันอยู่ปตททั้งหนานี่พี่
อยู่อยู่
มีมีแรงสิคุยน้ำเดี๋ยวพี่โทรคุยทีหลังนะ
ยี่สิบโลเด้อ
ได้ครับ
ให้เขาแล้วกัน
ยี่สิบกิโล เราไปน้ำไปเดี๋ยวให้อันนี้อันนี้พี่สินพงษ์รุ่นรุ่นพี่
หมู่หมู่ไอ้อยู่กองปราบระบบปีชาบุญยัง
รุ่นเดียวกัน
อ๋อครับครับ
เอ๋เอ๋ รุ่นเดียวกัน
ครับครับไอ้
เราเป็นนายดาบ ไอ้จับสลากถึงได้เป็นนายร้อยนะ
ครับ
เดียวกันเหรอ
โอเคเดี๋ยว
ฮัลโหลครับ ครับ อ่าใช่ครับทีมงานจอนนี่ครับ อยู่ไหนน้องอยู่ไหนตอนนี้
ตอนนี้ก็ยากไรค่ะรู้ล่ะโอ้สาวคนนี้นะคะ
เราอยู่ตรงไหนกัน อะไรนะ ว่าไงต่อ พระจันทร์โทรขึ้นขึ้นมากันเลย
ผมขับรถคันนู้นได้ป่ะพี่
อ่าโอเคโอเค ครับ
ครับผม
อ่ายังไงนะหมายถึงว่าจะให้พี่ทำยังไงนะ
พี่จอนนี่เนี่ยถ้าสมมติว่ารถ
ดูหน้าเพจดิ
รถรถจอดสมมติถ้าไปรับของอะค่ะพี่
เขารู้ไหมคะว่าเราจะจอด
ตำรวจจะติดต่อตำรวจยังไงคะสมมติว่าเราจะจอดนะคะ
เอาทีละเรื่องก่อนในหูพี่ก็ยังมี
อ๋ออ๋อคุยโทรศัพท์
คือคือยังไงนะน้องว่ามาดิหนูเราต้องการอะไรยังไง อ๋อยินดียินดีให้เจอเอ่อก็มาเจอพี่ที่ไหน คือพี่จะแวะอำเภอคอนสวรรค์ก่อนแล้วพี่ค่อยจะไปนอนค้างคืนที่อำเภอบ้านเข้า เสียงออกไหม
พอค่ะออกชัดเจนค่ะ
ก็นั่นแหละเดี๋ยวพี่จะผ่านผ่านผ่านพี่จะผ่านอำเภอเมืองชัยภูมิอยู่นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่จะไลฟ์สดไปเรื่อยณเวลานี้พี่ขณะที่กำลังโคคุยกับเราพี่กำลังไลฟ์สดอยู่นะ
อะไรนะคะ อันนี้ใครคะ ใช่ค่ะรถตู้ค่ะ
เออสวัสดีครับน้องเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่จะผ่านตัวจังหวัดอำเภอเมืองชัยภูมิ แล้วพี่และไงเดี๋ยวประสานกับพี่อีกทีนะครับ
อ๋อโอเคได้ค่ะ
เออแต่เบื้องต้นพี่ต้องกราบขอบพระคุณพวกเรานะที่จะ ร่วมเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องน้ำท่วมไปร่วมกับพี่จอนนี่นะ อ่าโอเคตอนนี้พี่กำลังเดินทางอยู่ที่ในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์อยู่อ่าอยู่พุทธไทยสงฆ์อยู่นะยังไงเดี๋ยวค่อยติดต่ออีกประมาณสองชั่วโมงติดต่อหาพี่อีกทีแล้วกัน อ่าด้วย ได้ครับด้วยความเคารพครับอ่าครับครับผมอ่าโอเคครับ อ่าหงว่าไง
เรารับของอีกไหมคะระหว่างทางนะคะ
เดี๋ยวไปรับของที่ปตทอำเภอหนองสองห้อง
คันคันแรกจะที่ตำรวจนำแกรู้ไหมคะ
ตำรวจรู้หรือยังคะ
ฮะ
เขารู้ไหมคะว่าต้องจอดอะไรตรง
คนนำหน้ารู้หรือยังคะ
เออรู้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 เดี๋ยวเราไปแวะที่ปตท
จอดอยู่
นะ
ค่ะ
สถานีต่อไปคือปตทหนองสองห้องนะครับ
เดี๋ยว
ทานน้ำใจหลั่งไหลสู่จังหวัดชัยภูมิโดยทีมงานจอนนี่มือปราบนะครับ
แค่นี้ค่ะ
อ่า ฮัลโหล แมนแมนแมนครับมันเปลี่ยนเส้นทางครับเอ่อเอาเป็นว่าเดี๋ยวมีโอกาสได้ไปพ้อพี่น้องเขาเนาะครับเนาะอำเภอเมืองพลเนาะ เออก็เข้าใจอยู่ครับแต่ด้วยเขาเขาเข้าใจอยู่ครับ เข้าใจ เข้าใจเข้าใจเข้าใจครับผมเวลามันจะมันมีจำกัดนะครับผมต้องขอประทานโทษหลายๆนะครับเนาะ เอา ครับครับครับต้องขอบคุณหลายๆนะครับ ครับ ครับครับครับขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวยังไงจะมีอย่างจริงกลางโทรประสานงานกันอีกที่นะครับ อันนี้ก่อนนะครับ เบอร์ โอ้อ๋อบอบอบอยากหรอกครับผมไปง่ายๆนะครับผมบ่ได้ไปตอนรับผมจะมากมายหรอกครับผมคอยไปของผมนะครับไปตามสไตล์ผมนี่แหละครับไอ้ครับ อ่าครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณขอบคุณครับ อ่านะครับสำหรับท่านใดที่กำลังดูไลฟ์สดอยู่นะฮะตอนนี้ครับผมกำลังเดินทางต่อไอยังปตทอำเภอหนองสองห้องนะครับ เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังจังหวัดชัยภูมิไปให้กำลังใจพี่น้องน้ำท่วมนะครับ อ่านะฮะ ตอนนี้เปิดให้ไอ้เบิ้งขอความนะ ไหนสดบ่เนี่ย
ค่ะไลฟ์สด
อ๋อสดมันขึ้นขึ้นอ่า
นี่ค่ะ
นะฮะก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับต้องขอบคุณพี่ๆนครบาลรุ่นเจ็ดสิบนะครับ อ่ารุ่นพี่ผมโรงเรียนตำรวจนครบาลสายเลือดนครบาลที่มา อ่าร่วมเอาข้าวสารน้ำนะครับกำลังใจตำรวจด้วยกันนะครับเอาข้าวสารเอาน้ำฝากส่งผ่านผมไปยังจังหวัดชัยภูมิร่วมกันกับผมนะครับ อ่าตอนนี้พี่ๆทั้งสามก็กำลังนำหน้าผมเพื่อจะยังไปยังปตท หนองสองห้องนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ผมที่โทรมาเมื่อกี้นะครับ ผมจะไปจอดที่หนองสองห้องเติมน้ำมันรถนะครับตอนนี้ใช้ขบวนทั้งหมดทั้งหมดห้าคันนะครับ รถทีมงานผมทั้งหมดห้าคันนะครับเดินทางทั้งรถด้วยกระบะรถตู้นะครับขนของกระบะสามคันรถตู้หนึ่งคันนะครับ เดินทางมุ่งหน้าสู่จังหวัดชัยภูมินะครับอ่าก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวจังหวัดชัยภูมิได้ผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกันนะครับผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกันนะครับอ่าสถานจุดแรกที่ผมว่าจะแวะก่อนก็คือพื้นที่อำเภอคอนสวรรค์นะครับหลังจากนั้นก็จะไปแวะที่อำเภอเมืองชัยภูมิและว่าจะเข้าไปนอนในพื้นที่อำเภอบ้านเข้านะฮะ อ่าคืนนี้ก็คงจะค่ำไหนนอนนั่นนะครับค่ำไหนนอนนั่นนะฮะไป ให้กำลังใจนะฮะเดี๋ยวผมก็จะไปเข้าในพื้นที่อำเภอเมืองชัยภูมิจะไปติดต่อเหมาก๋วยเตี๋ยวเหมาอะไรที่มันร้อนๆอยากให้พี่น้องเราได้ซดกันร้อนๆกินแซ่บๆนะครับ อ่าผมไปด้วยใจนะครับไม่ได้หวังผลอะไรทั้งสิ้นไม่ได้หวังผลทางการเมืองไม่ได้หวังผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นมาด้วยหัวใจและน้องๆศิลปินในค่ายไม่ว่าจะเป็นสาธิตตายต่ำลามินต้นแก้วเมกอภิสิทธิ์ ติ๊กนันพันนิพาน้องหงผู้จัดการ น้องศักดิ์มะขามเปียกเจลินนะครับ เสียปุ๊นะครับอาจารย์โจ้น้องอาร์มเรนซูมน้องเชนน้องแทนนะครับพวกเรามาด้วยหัวใจนะครับสี่ร้อยกิโลเราเดินทางมาเพื่อหัวใจมาให้กำลังใจพี่ๆน้องๆชาวจังหวัดชัยภูมิน้ำเพียงน้อยนิดมันเข้าบ้านมันถือว่าเป็นความเดือดร้อนนะครับจะท่วมมากท่วมน้อยถือว่าเป็นความเดือดร้อนทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นแล้วกำลังใจ ที่มีให้กันเราควรส่งต่อกันนะครับผมคือคนหนึ่งนะครับที่จะขอเป็นโมโมเลกุลตัวเล็กๆที่จะสื่อสารไปถึง คนไทย เอฟ ซี ผมทั่วประเทศให้รับรู้ว่ายังมีคนอยู่เมืองเมืองหนึ่งที่เขาได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมและผมคงอีกเชื่อว่าอีกไม่นานน้ำมวลดังกล่าวก็คงจะไหลลงแม่น้ำชีและก็จะไหลลงแม่น้ำมูลสุดท้ายแล้วอำเภอปลายทางบ้านผมไม่ว่าจะเป็นวารินชำราบ สว่างวีระวงศ์ตาลสุมโขงเจียมพิบูลบ้านเกิดผมคงจะได้รับผลกระทบเช่นกันถึงวันนั้นว่าผมก็คงจะได้รับกำลังใจจากพี่น้องจากชัยภูมิหรือจังหวัดอื่นๆตอบแทนกลับมานะครับ อขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้นะฮะขอบคุณทุกๆท่านนะครับปลายทางต่อไปคืออำเภอหนองสองห้องนะครับ อ่าปลายทางต่อไปคือหนองสองห้องอาติ๊กรับสายให้พี่หน่อย อ่า อ่า
สวัสดีค่ะ
อ่าครับผม อ่ะสายเข้า
สวัสดีค่ะ ค่ะได้ยินไหมคะ
อ่า
ค่ะ
อ่าครับเจอกันนะครับคืนจุดแรกที่จะเข้าในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิก็คงจะเป็นอำเภอคอนสวรรค์ก่อนนะครับจากอำเภอคอนสวรรค์ก็จะผ่านเอาเข้าไปในตัวอำเภอเมือง
อ๋อได้
หลังจากนั้นผมก็จะไปที่อำเภอบ้านเข้านะฮะ
ได้ค่ะ
คืนนี้คงจะไปนอนที่บ้านเข้าตื่นเช้ามาก็คงจะ ลุยที่อำเภอบ้านเข้านะครับแล้วย้อนกลับมาที่อำเภอเมืองแล้วค่อยมาเดินทางกลับอุบลนะครับ
พี่จอนนี่คะเขาโทรมาแจ้งว่าถนนเพิ่งสั่งปิดเมื่อกี้ค่ะ
ถนนที่ไหนสั่งปิด
บัวใหญ่ที่เราจะเข้าที่เรา
ถนนบัวใหญ่สั่งปิดหรือเปล่าครับแจ้งด้วยนะครับเห็นโทรมานะฮะตรวจสอบช่วยผมด้วยครับเส้นทางที่ผมจะเข้าสู่จังหวัดชัยภูมิเส้นอำเภอบัวใหญ่เห็นแจ้งว่าถนนสั่งปิด ผิดถูกประการใดแจ้งตอบมาด้วยนะครับแจ้งผมด้วยนะครับ
ได้ยินฮัลโหลค่ะ
ตอนนี้ทีมงานผมน้องติ๊กน้องหงรับสายกันจ้าละวันเลยนะฮะ อ่าทีมแอดมิน
คอนสามเหรอคะ
ทีมแอดมินก็ตอบกันจ้าละวันเช่นกันนะครับคนขับรถก็คือเจ้าของเพลงที่จะปล่อยพรุ่งนี้นะครับ บักหมาเนาะอ่าอ่า ลามินต้นแก้วนะครับขับรถนะครับ
เราเราเราผ่านคอนสามไหมคะ ไม่ได้เข้าคอนสามนะคะ
อ่าพรุ่งนี้หลื่นความฟ้าเก้าโมงเช้าตัวผมคงจะอยู่ในน้ำฝากพี่น้องปั่นเพลงปั่นวิวให้ด้วยนะครับหลื่นความฟ้านะครับนั่นคนขับรถคือนักร้องหันกล้องมาให้ดูนะครับอ่านี่คือเจ้าของเพลงหลื่นความฟ้านะฮะ
ทางไป
อ่า
ไม่แน่ใจว่าสาม
เช็คหน่อยนะครับเห็นว่าเส้นทางบัวใหญ่ชัยภูมิข่าวเท็จประการใดข่าวจริงประการใดครับว่าเส้นทางปิดไม่ ลงเพจแจ้งมาว่าปิดจริงหรือไม่อย่างไรแจ้งหน่อยนะฮะ
ตอนนี้มันวุ่นวายมากเลยขอบคุณมากนะคะ อ๋อไม่ไม่รบกวนค่ะไม่รบกวนค่ะ
ฮะ ไม่แต่เขาบอกว่าบางคนก็บอกไม่ปิดข่าวปลอมหรือข่าวจริงแจ้งด้วยนะครับ มีทั้งข่าวปลอมทั้งข่าวจริงแจ้งผมด้วยนะครับผมจะได้เปลี่ยนเส้นทางนะฮะ
เขาบอกว่าที่โทรมาเมื่อกี้ว่าปิด
เอาเอาชัวร์ๆหน่อยนะครับแจ้งหน่อยนะฮะไม่งั้นเส้นทางผมจะได้เปลี่ยนปรับเปลี่ยนเส้นทางนะครับเพราะตอนนี้ผมกำลังใช้เส้นทาง หนองสองกำลังเข้าสู่อำเภอหนองสองห้องตอนนี้เข้าสู่หนองสองห้องเรียบร้อยนะฮะอีกสองกิโลถึงปั๊มปตทครับ หลังจากนั้นก็คงจะ เช็คนะฮะ เดี๋ยวอ่านผมขออนุญาตอ่านคอมเมนต์หน่อยนะฮะ ผมดูแอดูตอบแอดตอบเพจด้วย inbox เพจให้พี่ด้วย
เอาโทรศัพท์ไหม โทรศัพท์ใครไหม ได้ค่ะ
อ่านะครับก็คือขอนำเรียนแจ้งไปยังพี่น้อง เอฟ ซี ผมทางจังหวัดชัยภูมินะครับจุดแรกที่ผมจะลงพื้นที่ก่อนก็คืออำเภอคอนสวรรค์ หลังจากนั้นผมก็จะเข้าสู่อำเภอเมืองจากอำเภอเมืองผมก็จะไปนอนค้างคืนที่อำเภอบ้านเข้านะครับ บ้านเข้านะฮะจังหวัดชัยภูมินะฮะอ่ากำลังใจเล็กน้อยด้วยงบประมาณมีจำกัด แต่หัวใจผมเกินล้านครับ ไปด้วยหัวใจทั้งสิ้นนะครับไม่ได้มีอะไรมาเกี่ยวข้อง ไม่มีใครมาอยู่เบื้องหลังมาอยู่เบื้องหน้าผมทั้งสิ้นผมมากันแค่แค่สิบชีวิตมีแต่น้องๆศิลปินนักแสดงนักร้องในค่ายที่มาช่วยผมนะครับขับรถโดยเจ้าของเพลงหลื่นความฟ้าพรุ่งนี้ ลามินต้นแก้วเป็นคนขับรถให้ครับเก้าโมงเช้าฝากปั่นวิวให้น้องมันด้วยนะครับอ่าอย่างน้อยๆก็ น้องมันก็ได้มาช่วยพี่น้องน้ำท่วมร่วมกับผมเก้าโมงเช้าเพลงปล่อยตัวเจ้าของเพลงก็คงจะลุยน้ำอยู่ร่วมกับผมนะฮะอ่า ไปวิวไปมากน้อยแค่ไหนก็ปล่อยเป็นเรื่องของวิวแต่ณเวลานี้หัวใจพวกผมก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องทางจังหวัดชัยภูมินะครับ อืม อ่านะฮะ แก้งสนามนางปิดแล้วครับ อ่าตอนนี้ถึงปั๊มปตท อำเภอหนองสองห้องแล้วนะฮะ
สวัสดีค่ะทีมงานที่เราที่รับสายค่ะค่ะ
ไป ยังไม่ยังยังไม่ยุติไลฟ์สดนะครับแต่ซักไทยมาเรื่อยๆ
ค่ะปิดทาง ค่ะ
อ๋อค่ะ
มันคือสิมีหม่องจอด
อ๋อ ค่ะ
ปตท
ขอบคุณมากๆนะคะ
เออหันหันหน้าไปหันหน้าไปทางคุณน้อง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ซักหันกล้องไปทางคุณนี่หรอ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะคุยกับพี่จอนนี่นะคะคุยกับทีมงานให้เปลี่ยนเส้นทางค่ะ ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ เขาปิดเส้นทางที่มันเป็นข้ามสะพานแม่น้ำเชียค่ะเข้าบัวใหญ่สวัสดีค่ะ อ๋อได้ค่ะได้ค่ะเอ่อก็ก็จะกสิกรนะคะ
ถามเขาบอกเขาอยู่ตรงไหน โอเคโอ้ยเพี้ยเพี้ยเพี้ยมามาไปไปลูกของพี่น้องเขา ไปข้าผมกลับมาบ่ท่านข้าประชุมเขาบ่เล่นอยู่
อืม อ่ะเอาใส่นี่แล้วน้องมา ถอยมาน้องมาถอยมา โอ้ เอาใส่ท้ายเขาขั้นนี้แล้วน้องมาขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณแทนพี่น้องชาวชัยภูมินะน้องเด้อ ขอบคุณหลายๆน้องละเล็กๆน้อยๆมีกำลังใจกำลังใจให้กันเฮา บ่ถิ่มกันพี่น้องเฮา อ่าใส่ไป
สิไปทางไหนต่อไป ออกเมืองพ้นเราจะข้ามไปเลยบ่
บอกผมว่าไปเมืองพ้นนะผมสิเข้าไปชัยภูมิเนี่ยมันไปเส้นไหนได้เขาว่าคือว่าแวงน้อย
มันมีสองเส้น
เขาคือ
มันขาด
เออเขาคือว่าแวงน้อยขาด
ก็เขาเมืองพ้นเมืองพ้นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไปเขา สีดาสีดาเลี้ยวขวาเขาชัยภูมิ
เขาเมืองพ้นเลี้ยวซ้ายสีดา
เขาเมืองพ้นเลี้ยวซ้ายเมืองพ้นขึ้นมิตรภาพ มิตรภาพไปเลี้ยวขวาสีดาตรงเขาชัยภูมิ
อ๋อ
เพราะว่าเส้นนี้มันขาดได้แรกเขาว่าจะเดินมาหาได้สง
ที่เขาเส้นพ้นเห็นปะ
แมนแมนแมน
เส้นพ้นนะเอาผมยังมารับน้ำหรอกครับไปมองกอห้องเรายิ่งเง่าไปปะไทย
ทั้งนี้มันดีถึงกันเลยพี่
โอเคไปทางนี้ก็ได้เอาอ้อมทางนี้ก็ได้
หมายถึงว่าจากนี้จะไปไหน
จากนี้เขาเมืองพ้น
อ่าเขาเมืองพ้นเนาะ
เมืองพ้นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไปสามสิบล้อ
อ่าน้องๆน้องๆไอ้บ้านไอ้บ้านยกน้ำจากรถตำรวจใส่ท้ายรถไฟเนี่ย
ไอ้คันนั้นก็ได้คันแดง
เออ
แต่คันแดงข้างหลังนั่นมาเลย
อ๋อตัวที่ว่าสิไปน้ำไม้น่ะบ่ สั่นก็ไปเอาไปใส่คันแดงเลย
ไอ้คันแดงก็ได้
ไปน้ำไปจอดนี่วะเนี่ย
แมน
แมนแมน
เออสันน้ำเลยสันตูน
ผม
ได้บุญน้ำกันละ
หน้าน้ำน้ำเลย อ่าน้องละยกซอยนะ ต้องขอบคุณพี่ๆตำรวจสภ.บ้านไม้ชัยพลนะครับสุดยอดมากเลยครับหัวใจตำรวจไทยบ่ทิ้งกันครับ
นี่แบงเป็นกิโลเอาได้หลาย
อ่าสุดยอดเลยครับอ่าครับ
เราไปโยยกับคนไทย
ค่อย
ไปไปเพราะผมจะลงไปผม
อาจารย์นี่เขาจะไปน้ำได้เลย
ผมหัวขึ้นมาขึ้นเนี่ย
อ่าโอเคครับไอ้
ขบวนละได้น้ำไปส่งฮอด
โอ้ขอบคุณหลายๆน้องขอบคุณหลายๆ อ่าโอเคเลยน้องอ่าเอาใส่เอาใส่นี่เลย
ไอ้ที่กลับบ้านไม่ได้พี่ที่บ้านไม่ได้
ทีมงานนะครับเด้อ ไอทีกับทีมงานไปกิน
โอเคครับ
มาถ่ายรูปจักไหมนะเอาคนละครับ ถึงห้างถึงห้างถึงดาถึงพวกมาถ่ายรูปครับจากตอนนี้นะ ส่งกันเราจากกันเลยได้ปะเนี่ย เอาขนาดตอนนี้
อ่าน้องยกยกยกซ้ายนะ อ่า
มาฐานมาฐานได้มาสิบหกแพ็ค สิบเก้าแพ็ค ว่าท่านมาผมกลับประชุมอยู่ว่าว่าถึงท่านมาผมกลับ
อ่ะมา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 ครับมาอ่ะเอามองไหนมองไหนเอาในผมนี่
ผมกลับข้าประชุมอยู่
ครับ
มา นะครับน้องนุ่งเนี่ย ออกทางมึงพ้นวะ ไอ้น้ำออกทางมึงพ้นนะ แล้วก็ไอ้ที่ไปปล่อยอยู่แถวธิดาเนาะ ไอ้ที่มาน้ำน้ำขามถนนก่อนเนาะ
ครับขอบคุณหลายๆได้เด้อขอบคุณหลายๆไปเอาทีมงานเวลามีน้อยไปนำเลย เดี๋ยวนำกดรถไอ้ตำรวจเพิ่น
ไอ้ที่ไปส่งไอ้ไอ้ฮอดธิดาไอ้ที่พาขามทางไป
ครับ
ได้ตีเขาใต้
ครับ
ไปส่งผมหาสีดาเราผมสิเลี้ยวขวาออกไปเอง
โอเค
อ่ะโอเคไอ้ผมเดี๋ยวนำกดครับไอ้ขอบคุณหลายๆอ่ะน้องลามาไผ่ถ่ายรูปไอ้วะ มามามาไอ้สิได้เดินทางต่อมา
เอาแล้วไอ้กูถ่ายน้ำเนี่ย เออ
สลับผมพี่เด้อ
เท่าเราต้องเฝ้าไทยด้วยล่ะ
อ่ะโอเคต้องไปเดินทางครับ มาไอ้ไทยให้ไหม อ่ะน้องมา อ่ะโอเคไอ้เป็นกำลังใจทุกคนเนอะอ่ะโอเคสุดยอดมากน้องรักคนน้องสองห้องไว้เนาะ เยี่ยมมากสุดยอดเออ ไปเอาเดินทางต่อ ไปไอ้ติ๊กอ่ะ เฮ้ยฝากดู inbox เพจหน่อยนะน้อง เครื่อง ไปพี่ประตูโอเคไอ้นำเลยไอ้นำเลย
เดี๋ยวเดี๋ยววางแผนไหม เอฟ ซี ตัวโทรมาบอกว่า ยังไงก่อน
เขาปิดเส้นทาง
เอ้ยไม่เป็นหยังไปสีวาละไปสีดาเออ
สวัสดีครับ เขาปิดเส้นทางไปทางไหน
เดี๋ยวไปสีดาเดี๋ยวไป
ไปเหมือนเดิมนะ
บอกไปเมืองพ้นเขาเมืองพ้นหรือสีดา
ฟังฟังก่อน
ครับ
พี่จะไปเมืองพ้นเขาสีดาออกมองเกาเนาะ
อ่า
พวกเธอจากนั้นบริหารกันเอง
โอเคครับครับครับ
พี่จอนนี่คุณก้อยจากเอ็มร้อยก็ติดต่อมาจากเอ็มร้อยจากชัยภูมิ
อะไรนะ
คุณก้อยจากเอ็มร้อยห้าสิบ
เรื่องอะไร
ว่าจะเอ็มร้อยมาร่วมช่วยด้วย
อืมเดี๋ยว standby รอพี่ที่ชัยภูมิแล้วกัน
ที่ชัยภูมิ
จาก เอ็ม ร้อยห้าสิบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าโอเค อ่ะโอเคเดี๋ยวปิดการไลฟ์สดแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวแบตหมดครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับเดี๋ยวมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองพลแล้วแวะศรีดาผ่านศรีดาแล้วเข้าสู่จังหวัดชัยภูมินะครับเจอกันครับขอเป็นกำลังใจพี่น้องชัยภูมิทุกท่านครับขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ผมและทีมงานนะครับขอบคุณครับ